กินฟรีมีอะไรบ้าง
อย่าบอกนะ
งานบวชงานแต่ง
แล้วจะไปงานแต่งใคร
ก็เนี่ยหาโรงแรมแถวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา
จะบ้าเหรอ
เรารู้แล้วว่างานแต่งเขาจัดชั้นห้าใช่ไหมเออเข้าไปเลยเนี่ยยืนรอที่ซุ้มอาหารเลย อุ้ยของฟรีได้กินจริงขนาดนี้มาทุกวันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ แวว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 วันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียตังค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินทุกอย่างศูนย์บาทค่ะช่วงเนี้ยเราใช้เงินเยอะมากเลยซื้อของช้อปปิ้งทำหน้าเข้าคอเจ้าสาวไหนจะต้องช่วยพี่อั๋นประหยัดตังค์อีกเพราะว่าจ่ายค่าโรงแรมไปเป็นล้านแล้วอะไหนจะชุดไทยชุดเจ้าสาวอีกคือช่วงเนี้ยรายจ่ายเยอะมากตังค์กินข้าวไม่ค่อยมีแล้วค่ะทุกคนในเมื่อไม่มีเงินเราก็ต้องกินทุกอย่างศูนย์บาทหรือว่ากินฟรีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปขอใครกินดีนะเราจะไม่กินที่บ้านเราค่ะทุกคนเพราะว่ากินที่บ้านมันก็เงินเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะรีบออกจากบ้านไปหาที่กินฟรีกันดีกว่าค่ะทุกคน ถึงที่กินฟรีแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวเราจะไปกดกิ่งตามบ้านนะคะและถ้าใครออกมาเปิดก็ลองถามเขาว่ามีอะไรให้หนูกินไหมคะจะบ้าเหรอไม่ใช่ค่ะทุกคนเรามาบ้านเพื่อนค่ะเราอะโทรบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่ว่าเพื่อนคงไม่รู้หรอกว่าเราเป็นผู้หิวโหยหิวโซเราจะมากระซวบกระซาบของกินบ้านมันเพื่อนของเราคนนี้ก็คือแก้มนะคะตอนนี้เราถึงหมู่บ้านแล้วแล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านเรียบร้อยแลกบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะปกติเราจะมาบ้านแก้มประจำมาเล่นกับน้องหมาเพราะว่าหมาที่บ้านแก้มมันน่ารักมากแต่วันนี้แก้มไม่รู้นะคะทุกคนว่าเราจะมาขอกินฟรีของกินบ้านนี้มันก็เยอะอยู่นะเพราะว่าที่บ้านแก้มมาทำอาหารอร่อยมากเราเลยเลือกมากินฟรีที่บ้านหลังนี้ค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะเราโทรหาแก้มให้ออกมารับก่อน
A few moments later.
จะรับสายปะ หรือว่ามันรู้แผนการเรา เอางี้บุกเข้าไปเลยดีกว่า ช่างมัน กิ่งไม่ต้องกดเนาะ เปิดประตูเข้าบ้านเลยได้ปะ เปิดได้ เข้ามาเลยค่ะทุกคนอุ้ยมืดอะเฮ้ยเฮ้ยน้องหมาตัวสีขาวสองตัว ดอลล่า น้อง โอ้โหหวัดดีหวัดดีหวัดดีดอลล่า ช่วยด้วยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
มาทำอะไรคะ
มาเล่นกับหมา
ออกมาเล่นกับหมา
แต่ว่าหิวข้าวอ่ะ
เนี่ย ตรงโต๊ะ
เฮ้ยสงบศึกกับหมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อะไร
ถ่ายคลิปทำไม มาทำอะไรเนี่ยฮะ
มาเล่นกับหมา
อ๋อ
ก็หิวข้าวอ่ะ
ก็นี่ไง
ขอถ่ายคลิปได้ปะ
คลิปอะไรเนี่ยไม่เตรียมไม่อะไรเลย
ถ่ายเฉยๆ ถ่ายเฉยๆ ถ่ายเฉยๆ
เออได้ได้ได
อุ้ยที่นี่ของกินเยอะจังเลย
้ คุณแม่ เรามีอะไรคะวันนี้
ปลาพล่าค่ะ
ที่
ตาพร่าพร่าแบบมัวมัว
ที่มันมองที่มันมองไม่ค่อยเห็นเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่พระ
อ๋อนั่นตานั่นตา <laughs> ไม่ใช่ปลาอ๋อปลาไม่ใช่ตาอันนี้คืออาหารเช้าเหรอเพื่อน
ใช่ค่ะมีผักเห็นไหมมีโปรตีน
โอ้โห
อุดมสมบูรณ์ครบถ้วน
ขอขอกินข้าวด้วยได้ป่าววันเนี้ย ได้
ได้
โอเคอุ้ยมีผักด้วยทุกคนอู้ปลาเต็มเลยอู้ทุกคนนี่อุ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
กินไหมปอกเองนะ
โอ้ ผลไม้ได้ปอกเองก็ได้เอ้ยบอกแล้วว่าบ้านนี้ของกินเยอะ
อะไร
อะไรเปล่าไม่มีอะไร
ไม่ยินนะ
แจ่มใสต้องใส่น้ำจิ้มเยอะ
โอ้ยนี่พ่อบอกว่าต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆอุ้ยม้วนผมทำไมอ่ะ
อ่ะออกกล้อง
<laughs> ไม่ได้หิวนะเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมากินอืมมาเล่นกับหมาเติมเติม
เติมไหม อีกจานไหม
เติมเติม <laughs> แก้ม
จ๋า
ขอกินน้ำหน่อยนะ
เอาน้ำอะไรอ่ะ
นี่ไง ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างอ่ะเออโอ้โห เนี่ยว่ะหิวน้ำเปล่าน้ำเปล่าก่อนกดก่อนนี่ เฮ้ยนี่น้ำแข็ง
น้ำแข็ง โอ๊ย
ได้น้ำแล้วค่ะ อือหือ
เอาโค้กไหม
ได้ได้เอาเลยเอาเลย
เอาใช่ไหม
อืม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 ได้ให้หยิบเองได้เลยเหรอหยิบได้ทั้งบ้านเลยใช่ปะ
ไปหยิบเอง อืม
โอเค จัดไปสิครับรออะไรอะ
ไปอีกแล้วเหรอเดินไม่หยุดเลยนะ
นะ รู้ไหมทำไมต้องมานั่งถ่ายตรงเนี้ย
อืม
วันนี้คือกินฟรี
คอนเทนต์เลยนะ
กินอาหารศูนย์บาทนี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์สักบาทเลยอิ่มแล้วเนี่ย
อ๋อกินฟรีใช่ไหม
ใช่ก็เลยมาบ้านเพื่อนไงโอ้ยเอาได้
เอาอีกไหมล่ะ อ๋อแล้วกินฟรี
ใช่ได้กินฟ้รีได้กินทุกอย่างเลยเนี่ย
ได แต่ต้องกินทุกอย่างนะ
เออได้
เหรอ ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย
เคลียร์พื้นที่หน่อยดิ กินให้หมดนะ
ไปไหน
มีอีก
พอแล้วไหม ทุกคนดูท่าดูท่าดูท่า ก้มดูตู้เย็นยังไงนะเมื่อกี้ขอแบบ
แบบนี้
อะไรแบบไหนแบบไหนอ๋อโอเคไม่ได้ถ่ายแล้วกดหยุดแล้ว
กินสิ
อิ่มแล้วเกรงใจ
ไม่เป็นไรฟรี
เกรง เกรงใจไม่ค่อยอยาก
ของฟรีไง
ได้ได้ โอ้ ช็อกโกแลตทุกคน เฮ้ยแล้วเป็นคนไม่กินโค้กไลท์อ่ะโค้กแบบ
แต่มันฟรีนะ
กินก็ได้ อืม Sponsor ต้องเข้าแล้ว ช็อกโกแลตของแฮร์รอตเลยนะทุกคนโห อืมหืมฟันหักแล้ว เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นให้
ไม่ยังกินไม่หมดเลย
มึงเอาคืนกูเหรอ
ของฟรีไง
อืมอันนี้เดี๋ยวเอากลับบ้าน เอากลับบ้านได้ปะ
หืม
เอากลับบ้านด้วยได้ด้วย
กินตรงนี้แหละ
แม่เสิร์ฟอีกแล้วค่ะทุกคนทำอันนี้คืออะไรนะคะแม่ Apple Crumble แดนอยากกินอะดิ
Apple crumble โอ้ยโอ้ย
อยากกินเนาะขอกินหน่อย
ขอกินหน่อย
นี่ Apple Crumble
พี่แจ่มดูอร่อยเนอะ
อืม เดี๋ยวมาอีกบ่อยๆ อิ่มแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรารีบออกจากบ้านนี้กันดีกว่าค่ะ
อืม
เอาไปฝากพี่อั๋นไหม
ลามไปถึงพี่อั๋นได้กินฟรีแล้วทุกคน ทุกคนได้ของฟรีกลับบ้านจริงๆ ใส่กล่องกลับบ้าน แก้มให้เรากินฟรีขนาดนี้ กินของดีด้วย เดี๋ยวเราจะพาแก้มไปห้างค่ะทุกคน ไปกินฟรีบนห้างกันดีกว่า ไปดูสิของกินศูนย์บาทในห้างจะมีไหม ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงห้างแล้วแต่ว่าแก้มเข้าห้องน้ำอยู่เอาจริงๆว่าของฟรีที่ห้างอ่ะมันหาไม่ได้หรอกถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะมีให้ชิมฟรีใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้คือสถานการณ์โควิดก็คงไม่มีร้านไหนให้ชิมฟรีเราต้องมีแผนการในการกินฟรีค่ะทุกคนเราหลอกเพื่อนมาห้างได้แล้วเพื่อนก็คิดว่าจะมากินฟรีตามแบบบูธที่เขาแจกใช่ป่ะแต่ไม่ใช่ค่ะแผนต่อไปก็คือคือ คือมันจะมายัง <laughs> แผนต่อไปก็คือเราจะไปหาร้านที่มีหนึ่งแถมหนึ่งค่ะเราจะหลอกล่อให้แก้มอะซื้อของกินร้านนั้นเพราะว่าถ้าเพื่อนซื้อตัวที่หนึ่งก็จะแถมตัวที่หนึ่งฟรีเราก็จะได้กินของฟรีค่ะทุกคนเดี๋ยวรอแก้มออกจากห้องน้ำก่อนนะคะวิมาแล้ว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 ทำตัวเป็นปกติก่อนทำตัวเป็นปกติก่อนทุกคนไป ขึ้นไปดูร้านอาหารข้างบนไหม
ได้
โอเคไปไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีให้ชิมฟรีเลยอ่ะทุกคน
ไปค่ะ
ไม่มีของให้เราชิมฟรีเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องกิน
หิวปะ หิวไหมเพื่อน
นิดหน่อยเพราะเดินมานานแล้ว
นี่ไงขนมปังกินไหม เนี่ย
อันนี้เหรอ
เอออร่อยนะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอร่อยมาก
มันใหญ่ไปไหม
ไม่ก็เนี่ยชิ้นเท่านี้ สีเขียวก็น่ากินเออไม่ใช่หมายถึงว่าอร่อยสีเขียวก็อร่อย
อะไร
เสร็จแล้วแน่ทุกคน อ้าว ตั้งใจซื้อชิ้นหนึ่งปะ
สองชิ้นสิ
โหยกินอะไรเยอะแยะนี่ดูดิอ้วนจริงๆกินมันอ้วนกินเยอะอีกถุงหนึ่งก็เออ
อ๋อก็เลยเอาแบ่งเนาะแบ่งแบ่งแบ่ง
ใช่อีกอันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรีแผนเราสำเร็จตามคาดเราไปกินในรถดีกว่าค่ะทุกคนค่ะได้ของกินฟรีแล้ว นี่ของฟรี
กินเลยเหรอ
กินเลยหิวมาก
ไม่กินให้หมดนะ
ได้กินหมดเพื่อนไม่กินหรอ
กินเดี๋ยวกินด้วยเดี๋ยวกินด้วยได้
อ๋อไม่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ทำไมเธอแบบนี้
เธอก็ซื้อของเธอมาแล้วอ่ะวันนี้ฉันกินฟรีเธอก็กินอันที่เธอซื้อสิอันนี้ตัวแถมเธอจะมาแบ่งฉันกินได้ยังไง
อันนั้นน่ะตัวแถม
ไม่ใช่ไงเนี่ยกินอย่างเงี้ย นี่กินหมดแล้วทุกด้านแล้วเนี่ยเห็นปะ กล้ากินเหรอ
อันนี้ ของ ของฟรี
ใช่ของฟรีแต่นี่เสียตังค์แล้ว
ขอสักนิดนึง
ขอนิดนึงใช่ปะเดี๋ยวหาให้เยอะๆเลย
อร่อย อืมแต่อร่อยดี
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วของตัวเองก็มีกินไปดิ นี่นี่คือห่วงห่วงขนมอะ
อะไร <laughs> ต้องชูอะไรขนาดนั้น
มันแขนแก้มสั้นไปไม่ถึงอยู่แล้ว ในเมื่อของกินฟรีที่ห้างมันหายากเดี๋ยวจะพาไปที่อื่น
ที่บ้านกู
ไม่ใช่ ที่อื่นไม่ใช่บ้านเพื่อนและไม่ใช่ที่ห้างไม่ได้ชิมฟรีเดี๋ยวพาไปกินแบบเยอะๆเลยเขาให้ฟรีปกติเวลาเราไปกิน
ฟรีทั้งคู่นะ
ใช่ฟรีหมดเลยเนี่ยไม่ว่าใครไปงานก็ได้กินฟรีกินฟรีมีอะไรบ้าง
อ๋อโอเค อย่าบอกนะ
งานบวช
อย่าบอกนะ
แล้วก็งานแต่งเออแต่ว่าตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วไม่มีไปงานบวชไม่ทันแล้วไง
แล้วจะไปงานแต่งใครใครแต่ง
ไม่รู้ก็เนี่ยหาโรงแรมแถวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา
จะบ้าเหรอ น่าเกลียดมากทุกคน
เอ้างานแต่งอ่ะมันมีของกินฟรีไม่งั้นเราจะไปกินที่ไหนข้าวเย็นไม่มีฟรีแล้วนะ
ก็คือซองไม่ใส่
ไม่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 ใช่ไม่มีซองก็เนี่ยเดี๋ยวไปงานแต่งใช่เดี๋ยวไปงานแต่ง
พอไม่ได้รับซองเนาะ เขาไม่ได้เชิญไง แต่เขาไม่ได้เชิญเราไง
ก็เราจะไปกินฟรีอ่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปกินฟรีที่งานแต่งใครก็ไม่รู้ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคนไป ชุดได้อยู่ไปงานแต่งได้อยู่ไป
เอาดีๆ
อันนี้คือเราพามาโรงแรมที่เราคุ้นเคย
ทำไม
ก็นี่โรงแรมเนี้ย Hyatt Regency เป็นโรงแรมที่ฉันจะใช้จัดงานแต่งงานไงจ๊ะ
อ๋อ
เอ อแต่ว่าถ้าวันนี้มาดูก่อนว่าถ้าเขามีงานเราก็เข้าไปกินอาหารของเขา นั่งดูลาดเราก่อนเพื่อนนั่งดูลาดเราก่อนว่ามีคนใส่ชุดราตรีมางานแต่งบอกนี่เห็นปะมีชุดราตรีเดินมาแปลว่าวันนี้มีงานแต่ง
ลาดเรา
เรารู้แล้วว่างานแต่งเขาจัดชั้นห้าใช่ไหมไปสิคะไป้ค่ะไปค่ะขึ้นลิฟต์
ไม่รู ไป ก็คือมาก่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็
ก็มาก่อนทุกคนเลยไงเราจะได้กินอาหารนี่เข้าห้องเลยเข้าห้องจัดเลี้ยงเลยนี่ค่ะทุกคน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย เลิกลากมากอย่าเลิกลากเราต้องมั่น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 เออมั่นมั่นยืนมั่นมั่นยืนมั่นมั่นเออเอออ่ะเดินเดินเข้างานไปแบบสวยๆอ่ะเออเออเข้าไปเลย
อ่าเหรอ
อย่า นี่อย่าเลิกลักอย่าเลิกลักอ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเออเข้าไปเลยเนี่ยยืนรอที่ซุ้มอาหารเลย ไปเออนั่นแหละเออเออเออเนี่ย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 ของฟรีทั้งนั้นเลยเพื่อนไปดูโต๊ะนั่งกินดีกว่าอาหารเมื่อกี้มันต้องเหมาะกับโต๊ะหรูๆสรุปคือ นี่คือทานฟรีค่ะดูดิดูบรรยากาศ
แล้วเมื่อไหร่อาหารจะมาคะ
หิวแล้วเหรอ
อืมอยากกินมันหอมอ่ะ
<laughs> อ้าวถ้าเร่งเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์นะ
รอได้นะความจริง เลี้ยงเหรอ
เลี้ยงอะไรวันนี้ไม่มีเงินก็บอกว่านี่ได้กินฟรี เห็นอาหารข้างบนที่ถ่ายไหมอันนี้แค่มายืมโต๊ะพี่เขาเดี๋ยวอาหารข้างบนที่อยู่ในนั้นเดี๋ยวขอ
จะลงมาหาเราเหรอ
เออเดี๋ยวขอพี่เขาแบบหยิบมันอย่างละไม้อย่างละไม้อะไรอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวไม่เชื่อทุกคนดูอะดูอะเดี๋ยวรอดูเลยดูบรรยากาศอันนี้แก้วดูดิ
เดี๋ยวไม่ใช่บินมาเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
อาหารมาแล้วค่ะทุกคนเรายกอาหารทั้งหมดที่อยู่ในงานแต่งเมื่อกี้ให้พี่เขามาเสิร์ฟนี่เราบอกว่าพี่เอามาเสิร์ฟให้หน่อยเราอยากนั่งตรงเนี้ยดูดิเป็นไงวี
อือหืออืม
ไอ พี ป่ะ
มากเออ
อืม หาย หืม อร่อย
ไม่รู้อะไรอ่ะ
แหมตอนแรกมีคนบอกไม่อยากมาแซลมอนทุกคนดูดิ เราได้กินแซลมอนด้วยอ่ะ ของฟรี โหย อร่อยมากได้กินลาบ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 ปากแล้วค่ะเย็นนี้ <laughs> เสิร์ฟอีกแล้วเหรอคะ
เอาโชว์สิอุ้ย
โอ้โห หาแฮมอบน้ำผึ้ง
ซูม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 
ทุกคนเราได้กินของฟรีโอ้ยของฟรีได้กินกินขนาดนี้มาทุกวันเลยดีกว่า เชื่อจริงๆป่ะว่าได้กินฟรี
ไม่เชื่อ
ฮะ
ไม่เชื่อ
ได้กินฟรีจริงๆเพราะเพราะว่าอาหารทั้งหมดนี่เป็นอาหารที่ใช้เสิร์ฟในงานแต่งงานของเรา
อ๋อ
เราก็เลยต้องมา food tasting ก่อนค่ะทุกคน
อันนี้เป็นเจ้าบ่าวเหรอคะเนี่ย
ใช่ยืน
ทำหน้าที่แทนเจ้าบ่าวเหรอคะ งง
อันนี้ก็หนึ่งในแขกนะคะเป็นเพื่อนเจ้าสาวไหนแขกคะลองลองรับทานเป็นไงอาหารในงานผ่านไหมคะ
อืม
อร่อยอร่อย
อืม อร่อยจริงเนาะ
ฮะมันพูดอะไรนะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆเนาะ
อร่อยจริงๆค่ะ
โอ้ ก่อนที่จะถึงงานเราอ่ะเราก็จะต้องมาดูงานจริงก่อนใช่ไหมว่าเราจะวางเวทียังไงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็เลยได้สิทธินั้นต้องมาดูงานก่อนกินของคาวเสร็จแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าสโลแกนของช่องเราก็คือกินคาวไม่กินหวานสันดานตรุดเราก็เลยต้องกินของหวานจริงๆแล้วก็คือของหวานในนี้ก็มีเสิร์ฟในงานของเราเหมือนกันสายของหวาน
เธอนะเธอ
อ่าเอาเลย
ยูกินอย่างนี้เลยก็ได้
ไหนลองดิอันนี้หนักได้ปะ
มันได้
อืม
จะเอาช้อนให้ได้อะ
ไม่ไม่มี เออ กินส้อมไป จะบอกว่าใครที่มางานแต่งของเรานะคะ ก็คือให้เผื่อไซส์ชุด สมมติว่าเป็นคนที่ใส่ชุด เอ็กซ์ เอส ต้องซื้อไซส์ S มา เผื่อตัวพองอย่างเช่นเพื่อนเป็นต้นตอนแรกเพื่อนใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ตอนนี้ต้องเป็น S แล้วอะไรคือการกินกินอาหารศูนย์บาท แต่ได้กินเยอะกว่าในชีวิตประจำวันอีก
จริงจริงไม่ไหว
ใช่ป่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่กินข้าวไม่กินอะไรเยอะขนาดนี้
กินจนต้องขอร้องว่าพี่คะ
พอค่ะ หยุดเสิร์ฟ
หยุดเสิร์ฟ
<laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้ย
ปิ้วปิ้วปิ้วเอาแม่เหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> ฟิวฟิวด้วยมาตอนตอนเปิดคลิป
ใช่ไหม อ้าวเหรอผิด